สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
ตอนที่ 73 ตาเฉียบแหลมกว่า เงื่อนไขของศึกรอบที่2คืออาหารเย็นสบาย ถ้าพูดถึงฤดูร้อนแล้วก็ย่อมนึกถึงอากาศร้อนเป็นธรรมดา ดังนั้นขอให้ทั้งสองคนทำอาหารเย็นสบายเพื่อปัดเป่าความเป็นธรรมดานั้นไปเลยนะครับ งั้นก็เริ่มการแข่งขันได้ อาหารเย็นสบายเหรอ หมายถึงอาหารที่คลายร้อนใช่ไหม ถ้าเป็นอาหารที่ดูท่าทางเย็นแล้วก็พอรู้นะ ให้ทำอาหารที่กินแล้วรู้สึกเย็นงั้นเหรอ แต่ท่าทางน่าสนุกดีนะ ลงมือเลย พร้อมกันทั้งสองคนแล้วนะครับ ไล่อากาศร้อนที่เหมือนน้ำร้อนนี้ไปซะ ช่วยทำอาหารที่กินแล้วรู้สึกเย็นสบายทีนะครับ คอยดูนะ โกเงียว ฉันจะฉีกหน้ากากของแกออกมาเอง โฮ้ <laughs> รอดูความสนุกเถอะ เจ้านี่วางแผนอะไรอยู่นะ ฉีกหน้ากากงั้นเหรอ ลองทำดูสิ เงื่อนไขคราวนี้คืออาหารเย็นสบาย ฉันจะทำตามที่สั่งเป๊ะเลย เฮ้ ตาเตาซี แซเจียกอ เคงไก่ มั่วอึง กัวกิ่ง กีจือ เอาแล้วนะ เจ้าอากิยามะเอาแต่สมุนไพรจีนมาทั้งนั้นเลย เอ๊ะ เยอะขนาดนั้นคิดจะทำอะไรเนาะ โอ้ ฮะ มันเทใส่ลงไปเยอะแยะเลย อะไรกัน คราวนี้แกจะใช้สมุนไพรจีนทาสู้หรือไง ดูมันสิ ทำอะไรเนอะ <laughs> ผสมมั่วซั่วหรือเปล่า เรียบร้อย เรียบร้อยงั้นเหรอ <laughs> เอ๊ะ จางก็มีความรู้ด้านยาสมุนไพรด้วยเหรอ เอ๊ะ หรือว่า เอ๊ะ สมุนไพรจีนเหรอ นี่หัวหน้าครับ เจ้าอากิยามะมีความรู้ด้านยาสมุนไพรงั้นเหรอครับ มันผสมมั่วซั่วต่างหากใช่ไหมครับ เปล่า เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงหรอก แต่ปัญหาก็คือ หมอนั่น ถ้าไม่คิดอะไรพิเรนพิเรนก็คงดีหรอก ใช่ ปัญหาคือปริมาณ เอ๊ะ ปริมาณเหรอครับ เอาละ โอ้ ขยับแล้ว เทน้ำซุปร้อนๆลงไปแล้ว โอ้ นั่นมันข้าวนี่นาอะข้าว เอ๊ะ เทลงไปแล้ว เฮ้ มันเทข้าวลงไปในซุปที่ต้มกับสมุนไพรแล้ว จะทำข้าวต้มเหรอ ข้าวต้มสกัดยาสมุนไพร สีแปลกจัง ยังไงก็ไม่รู้อะ หัวหน้าแบบนั้นจะดีเหรอครับ เห็นแล้วชักจะกลัว นั่นคือตัว หรือก็คือข้าวต้มนั่นเอง เป็นอาหารที่เหมาะมาก เอ๊ะ ที่เหมาะมากเลยครับ ข้าวต้มสมุนไพรจีน งั้นก็ไม่ใช่สีสัวทำนะสิ ไม่ใช่ ข้าวต้มเหรอ ข้าวต้มแบบไหนก็ไม่รู้ แต่ฝีมือระดับเด็กๆแบบนั้น ด้วยเครื่องปรุงเดียวกัน ถ้าเป็นฉันแล้วก็ต้องทำได้เยี่ยมกว่าแน่ แต่ถ้าเป็นฉัน ต่อให้เป็นน้ำตาลก้อนนี้ก้อนเดียว ถ้าอยู่ในมือฉันแล้วล่ะก็ โกเงียว เชอะ รู้แล้วน่า ฉันไม่ทำหรอก ใช่ นั่นแหละดีแล้ว อย่าแสดงใบหน้าเบื้องหลังออกมาก็พอ <laughs> น่าอายจังนะ อาจารย์โกเงียว นายน่ะ ไม่เห็นจะแน่เท่าไหร่เลยนี่ เชื่อฟังคำพูดของโอทานิทุกอย่าง เหมือนกับเป็นทาสไม่มีผิด น่าตกใจจริงๆ กลัวโอทานิขนาดนั้นเชียวเหรอ <laughs> เอ๊ะ อะไรนะ พูดอะไรกันอากิยามะ ถ้าลองคิดดูดีๆแล้วล่ะก็ ฉันไม่มีทางแพ้ทาสรับใช้ของโอทานิหรอก ศึกรอบที่หนึ่งนะ มันเป็นเพราะฟุกอย่างที่คิดจริงๆนะ แก อะไรของมันแบบนี้ ชวนมีเรื่องนี่นา บ้าไปแล้วหรือไงอากิยามะ ข้าวต้มเย็นสบายของฉันคราวนี้ ชนะแน่ ต่อให้เป็นคนอย่างแก ก็สู้อาหารนี้ไม่ได้หรอก <laughs> ท่าทางมีความเชื่อมั่นมากนี่นะอากิยามะ แน่นอน มันเป็นข้าวต้มไร้เทียมทาน ตาเต่าซี แล้วก็แซเจียกอ เค็งไก่ กัวกิง มั่วอึ้ง กีจือ และต้นหอมกับขิง นี่เป็นยาสมุนไพรจีนที่แกใช้ สรรพคุณคือขับเหงื่อและลดไข้ <laughs> จะถามฉันว่าทำไมถึงรู้สินะ ไม่น่าจะถามโง่ๆนะ เพราะฉันมีตานะสิ ถ้าใช้สมุนไพรจีนมากๆ มันจะไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะ ฉันใช้แค่ข้าวกับน้ำตาลก้อน และไนเฮีย ใบบัวนี้ก็ทำข้าวต้มที่เหนือกว่าแกได้แล้ว เอาละสิครับ ข้าวต้มของโกเงียวจะออกมาเป็นยังไง ใครจะเป็นผู้ชนะในรอบที่สองนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.